ค่ะวันนี้นะคะวันที่ เก้า เมษายนนะคะ ตรงกับวันเกิดของน้องชีสเค้กอันนี้พี่น้องเองนะคะ พี่น้องก็ อ่าขออวยพรให้น้องชีสเค้กนะคะ ตอนนี้ ห้า ขวบแล้ว ขอให้เป็นเด็กดี น่ารัก เป็นที่รักของทุกๆคนนะคะ รักหนูนะลูก ค่ะ
ค่ะนี่พี่มิวนะคะแอดมินนะคะอ่าวันนี้วันเกิดน้องชีสเค้กขอให้น้องชีสเค้กมีความสุขมากๆนะคะ
นี่พี่เต้นะ ขอให้ชีสเค้กตัวแสบมีความสุขมากๆ อย่าดื้อนะ น่ารักทุกวันเลย บ๊ายบาย
คะ เอาพี่พี่หมอนค่ะ ขอให้ขอให้ น้องชีสเค้กมีความสุขนะคะ เป็นที่รักของทุกคนนะคะ
ไม่บอกเลย
ค่ะ พี่แอมนะคะ ขอให้ชีสเค้กเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็น่ารักขี้เล่นแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ครับพี่พงษ์นะครับ ขอให้ชีสเค้กมีความสุขมากๆนะครับ โตเร็วๆ เลี้ยงง่ายๆนะครับ
พี่ฟิล์มรัฐภูมินะครับโอ้ไม่ใช่ พี่หมูนะชีสเค้กขอให้ชีสเค้ก โตมาแข็งแรงฉลาดฉลาดรวยๆ สวยๆ เหมือนแม่
หุ่นดีด้วย
หุ่นดีด้วย
ค่ะพี่เมย์นะคะ ขอให้ชีสเค้กเรียนเก่งๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ
ค่ะนี่พี่โบนะคะ ขอให้ชีสเค้กมีความสุขมากๆนะคะ
อ่ะพี่เชอรี่นะคะ ขอให้ชีสเค้กผอมขึ้น <laughs> เอ้ยผอมลงค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยว อ่ะอวยพรให้ชีสเค้กเลยค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
จากป้าแม่บ้าน
จากป้าแม่บ้านนะคะ
อ่ายายอ้วนค่ะ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ ของเหลนชูชิอิชิเค้กค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้โตวันโตคืน
อ๋อสวัสดีครับ น้องชีสเค้ก ป๊าป๊ามงนะครับ ขอให้น้องชีสเค้กนะครับ จงมีแต่ความน่ารัก อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ไม่ต้องแบบไม่อย่าดื้อกับป๊าป๊ามากป๊าป๊าพูดอะไรก็ขอให้เชื่อเชื่อ จุ๊บจุ๊บรักนะ จุ๊บจุ๊บ รัก
ค่ะชีสเค้กพี่ปูนะคะ พี่ปูเป็นธุรการนะคะ วันนี้วันเกิดชีสเค้กขอให้ชีสเค้กมีความสุขมากๆนะคะ รักชีสเค้กนะคะ ค่ะ
ค่ะ นี่พี่ไมล่านะคะ ขอให้ชีสเค้กมีความสุขมากๆนะคะ เรียนเก่งๆ เป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะเบบี้ไมนะคะ ก็ขอให้ลูกสาวชีสเค้กนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เรียนเก่งๆนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น่ารักงี้ต่อไปนะคะ
นี่แชมป์นะครับ ขอให้ชีสเค้กเรียนเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซน เป็นที่รักของคนทุกคนนะคะ
ครับผมนี่พี่นุนะครับ วันนี้วันเกิดชีสเค้กนะครับ ขอให้ชีสเค้กมีความสุข เป็นเด็กดีกับพ่อและแม่นะ
อ่านี่พี่เฟิร์นนะ ก็ขอให้ชีเค้กนะคะ มีความสุขมากๆอ่ะ
เออพี่นิกธุรการนะคะ ในวันนี้เป็นวันเกิดชีเค้กก็ขอให้ชีเค้กเป็นเด็กดี เป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
อ่าสวัสดีครับอ่าน้องชีสเค้กอันนี้พี่หนึ่งนะครับจากฝ่ายกราฟิกวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องชีสเค้กก็พี่ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเด็กดีตลอดนะครับผม
จ้าพี่ปุ้มนะคะชีสเค้กขอให้หนูเป็นเด็กดีของป๊าป๊าแล้วก็แม่แม่นะจ๊ะเรียนเก่งๆเป็นเด็กดีนะ เจ้าหญิงของพี่ปุ้ม
อ่าพี่เซียนนะครับ ขอให้ชีสเค้กมีความสุขมากๆนะ เป็นเด็กดีรักพ่อรักแม่นะครับ
ค่ะพี่แนนนะคะ ขออวยพรให้น้องชีสเค้กมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะคะ
อ่ะพูดอวยพรพี่เค้กดิ
ขอ ขอ
ไหนพูดดังๆพูดดังๆอ่ะดิ
อืม ขอ
ขออะไรขอพี่เค้ก
ขอ ขอให้ เค้ก
เรียนเก่งๆอย่าเก๊ชูครีมนะ
เรียนเก่งๆอย่าเกลูกทีมนะ
รักนะ
รักนะ
จุบุจุบุ
จุบุจุบุ